เชื้อเห็ดเดินดีมากค่ะ ใยออกเต็มเลยค่ะ ยังไม่ทันได้เพาะเลย ใยออกเต็มเลย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเพาะเห็ดฟางไว้ทานเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเชื้อเห็ดนะคะ สั่งซื้อมาจากเฟซค่ะ เขาเพิ่งส่งมาวันนี้เอง สั่งซื้อมาหกก้อน ทำไปแล้วสองก้อน เหลือ เหลือสี่ก้อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมี แป้งข้าวเหนียว แล้วก็รำค่ะ แล้วก็ขี้วัว แล้วก็เชื้อเห็ดฟาง เชื้อเห็ดฟางกำลังเดินเลยค่ะ กำลังเดินดีเลยค่ะ ค่ะ มาทำกันได้เลยค่ะ ขั้นแรกก็เอาเชื้อเห็ดฟาง เทลงถังไปขยี้ขยี้ก่อนค่ะ พอขยี้เชื้อเห็ดฟางเสร็จ ก็จะเอาแป้งข้าวเหนียว ใส่ผสมกับเห็ดฟางค่ะ แป้งข้าวเหนียวประมาณ ถุงละ ห้าร้อยกรัมใส่ประมาณครึ่งถุงอะค่ะ แล้วก็ คลุกให้เข้ากัน กับเชื้อเห็ดค่ะ พอคลุกให้เข้า พอเอาแป้งข้าวเหนียวคลุก กับเชื้อเห็ดฟางแล้ว ก็เอารำ ไปคลุกกับ ผสมกับ แป้งข้าวเหนียวแล้วก็ เชื้อเห็ดฟางค่ะ คลุกรวมกัน จะเพาะเห็ดฟาง ใส่ในกรงสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็มีตะข่ายยาง รูจะประมาณนี้ค่ะ กรงสี่เหลี่ยม พ่อบ้านก็ออก เหล็ก ทำเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ข้างล่างจะใช้สแลมรองพื้นค่ะ เพื่อกันเชื้อเห็ดฟางร่วงค่ะ พอพอใช้สแลมรองพื้นแล้ว ก็ใช้ฟางปูเลยค่ะ ฟางนี้จะหมักไว้ประมาณคืนหนึ่งพอปูฟางเสร็จแล้วก็จะเอาขี้วัว ขี้วัวมาใส่ค่ะ ขี้วัวมาโรยทั่วๆเลยค่ะ พอเอาขี้วัวโรยแล้ว ก็จะนำเชื้อเห็ดมาวางข้างๆค่ะ วางข้างๆเพราะว่าเห็ดจะออกข้างๆค่ะ หลังจากที่เพาะเห็ดเสร็จแล้วแล้วก็ใช้ถุงยางคลุมอย่างมิดชิดแล้ว ครบสามวันแล้วก็จะมาดูเชื้อเห็ดนะคะว่าเดินดีไหมเนี่ยค่ะกำลังจะเปิดดู เปิดดูปรากฏว่าใยเห็ดออกดีมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการตัดใยเห็ดนะคะ เปิดผ้าคลุมออกให้หมดแล้วก็ดูว่าเชื้อเห็ดเดินดีไหม ใยเห็ดออกดีมากเลยค่ะ ก็จะลดน้ำ ลดน้ำตัดใยเห็ดนะคะ พอรดน้ำตัดใยเห็ดเสร็จแล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ คลุมไว้เหมือนเดิมอีก ประมาณอีกห้าวันมาดูอีกทีค่ะ ว่าเห็ดจะเกิดดีไหม ค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ พอเพาะเห็ดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป ก็จะมาถึงขั้นตอนการคลุม ถุงยาง ถุงขาวถุงยางขาวค่ะ กรงนี้เป็นกรงใหญ่ ก็จะคลุมถุงยางผืนใหญ่ คลุมให้ แน่นแล้วก็เอาเชือกมัด เชือกมัดไม่ให้ลมเข้าไม่ให้อากาศเข้านะคะ ค่ะ พอคลุมถุงยางเสร็จชั้นต่อไปก็จะคลุม ผ้า เป็นผ้าสีอะไรก็ได้ค่ะคลุมไม่ให้ เห็ดได้รับแสง คลุมเพื่อปิดแสง หลังจากตัดใยเห็ดไปเจ็ดวัน ลองมาลุ้นกันค่ะท่านผู้ชมว่าเห็ดจะออกดีไหม นี่ก็ให้ลูกชาย เพาะเห็ดเองเลยค่ะ เพราะว่าแม่ก็เพาะเป็นอยู่ในช่วงที่แม่ยังไม่ป่วยแม่ก็ทำเอง แต่ตอนนี้แม่ป่วยแล้วก็สอนให้ลูกทำนะคะ นี่แหละค่ะ ลูกเกษตรกร ลูกชาวสวนก็ต้องทำเป็น แม่ทำอะไรได้ลูกก็ต้องต้องทำได้ค่ะ ทุกอย่าง โอ้โห ท่านผู้ชมคะเนี่ยค่ะ เห็ดเกิดดีมากเลยค่ะ เสียดาย เห็ดดอกบานไปหน่อย เพราะว่า มาเปิดไม่ทันค่ะ ว่าจะเปิดตั้งแต่ห้าวัน จนวันนี้วันที่เจ็ดแล้วเพิ่งจะมาเปิดลืมเปิดนะคะ ก็เลยบานไปหน่อยนี่ค่ะ คลิปนี้ก็ให้ ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ การเพาะเห็ดฟางค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่องยุพินคนทำเกษตรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ